คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์ หอมกรุ่นจากเตา ทุกวัน
นะครับเรื่องนี้เจ้าของรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่คุณเอ็มเข้าไปพักเนี่ยเขาเล่าให้ฟัง
ใช่เลยครับ เป็นเจ้าของรีสอร์ทเดี๋ยวจะเริ่มเล่าอย่างนี้เลยครับว่าตัวผมเองเนี่ยจริง
ครับ
ๆ แล้วแผนในการมาเล่าในรายการ The Ghost เนี่ยปีนี้ผมมีเต็ม stream แล้วที่มีคนมาฝากเรื่องเล่าประมาณ7เรื่อง
ครับ
แต่เรื่องนี้มันเป็นเหมือนเรื่องที่ผมต้องเอามาแทรกกระทันหันมากครับ
อืม
เพราะว่าแฟนคลับตัวยงของพี่แจ็คเนี่ยคือครูอังคณาเนี่ยเขารอฟังอยู่
อืม อืม คุณครูอังคณา
และอย่างใช่ครับคุณครูอังคณา
ฮะ โอ้
เจ้าของเรื่องเล่านี้เลยครับเขาบอกว่าฝากเรื่องเล่าให้หน่อยเพราะว่าอยากให้เล่าในวันนี้ให้ได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้
โอ้ย
แล้วก็ตัวของแกเองเนี่ยก็คงแบบพูดกับลูกชายแกฝากทักทายเพราะว่าตอนที่ผมคุยเนี่ยผมคุยกับลูกชายนะครับลูกชายเขาบอกว่าฝากไปบอกพี่แจ็คด้วยนะว่าคุณครูอังคณาเนี่ยเป็นแฟนคลับแบบต้องฟังแบบฟังสดตลอดต่อให้ตัวเองต้องตื่นไปสอน
ครับ อืม อืม อืม
ก็ยังจะฟังหรือว่าต้องตื่นไปทำอะไรใน
อืม อืม
วันจันทร์ในของหลังจากวันอาทิตย์นะครับตัวเองก็ฟังจนแบบดึกดื่นเลย
อืม อืมโอ้โหอยากจะบอกว่าขอบคุณครูอังคณามากๆที่ติดตามฟังรายการแม้กระทั่งจะต้องไปสอนไปสอบต้องฟังรายการจนจบเลยเหรอ
ใช่ครับพอฟังจนจบครับจากที่พี่หมูแกเล่าให้ฟัง
สุดยอด อืมอืมโอ้โหสุดยอด
เพราะผมเองเนี่ยไป
เรื่องนี้ต้องถึงครูอังคณา
คือนั้น ครับ ใช่ครับ
เออเออเชิญเชิญเชิญ
อาจจะบอกท่านผู้ฟังทุกคนอย่างนี้ก่อนเลยว่าด้วยบรรยากาศที่หนาวเนาะแล้วผมเป็นคนที่ไม่ชอบอากาศหนาวเลย
ครับ
ก็เลยเป็นคนที่เล่าไปนะตอนนี้ผมใส่เสื้อกันหนาว2ชั้นแล้วผมรู้สึกว่าเสียงผมออกสั่นๆใช่ครับ
เสียงสั่น ใช่ใช่ใช่
ต้องขอโทษไว้ล่วงหน้าด้วยครับ
เข้าใจได้แต่เสียงสั่นนี่คือหนาวแน่นะ
ก็เรื่องราวตรงนี้ หนาวครับหนาวด้วยแล้วก็
อ่า <laughs> วังเวงด้วย
เดี๋ยวก็ไคลแม็กซ์สุดท้ายแล้วพี่แจ็คจะเข้าใจว่าทำไมผมถึงหนาวแล้วผมขอพูดไว้นะที่นี้ไม่ว่าจะมีเสียงแทรกอะไรผมขออนุญาตพี่แจ็คอย่าเบรกผมเด็ดขาดนะผมกลัว
โอเคผมสัญญาผมสัญญาผมสัญญาผมปิดซาวรอฟังเลยอะ
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยครับ โอเค เรื่องราวเรื่องนี้คือผมมาขายที่เชียงรายแล้วอย่างนี้คือผมมาก่อนกำหนดเนี่ยหลายวันมากครับเลยต้องไปหารีสอร์ทพอไปรีสอร์ทเนี่ยก็คือหนึ่งปัญหาของผมเองเนี่ยก็คือผมมีน้องหมา
ครับ อืม
และอีกอย่างหนึ่งรถของผมเนี่ยเป็นตู้ทึบสูงเวลาจะไปเข้าโรงแรมเป็นชั้นเป็นอะไรบางทีมีสายไฟแล้วไปเจอโรงแรมโรงแรมหนึ่งครับเขาก็บอกว่าโรงแรมเขาเนี่ยเข้าไม่ได้แต่เพื่อนๆกันเนี่ยเข้าได้มันเป็นบ้านสวนนะก็คือจะมีให้เช่าแบบแบ่งเช่าหรือว่าเช่าเหมาห้องเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็บอกโอเคตราบใดที่มันเข้าได้เนี่ยหรือว่ารถผมจอดได้เนี่ยผมโอเคพอขี่ไปตาม
ครับ อืม ครับ
GPS ที่เขาให้ไปนะครับลักษณะของบ้านเนี่ยจะเป็นบ้านยกสูงนะครับเป็นบ้านไม้เก่าๆฝั่งอยู่ฝั่งซ้ายมือและส่วนขวามือเนี่ยจะเป็นบ้านของเจ้าของนะครับจะเป็นบ้านโมเดิร์นแบบใหม่เลย
อืม
เขาก็ถามผมนะครับว่าอยู่กี่คืนอะไรอย่างเงี้ยครับก็คุยกันจนได้รู้ส่วนหนึ่งว่าพี่คนนี้เขาเป็น FC ผมก็คือฟังผมเล่ามานานแล้วเขาก็เลยบอกว่าเขามีเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังซึ่งเรื่องเล่าเนี้ยแขกเนี่ยเป็นคนเล่าให้เขาฟังแต่เป็นเรื่องเล่าของแม่เขาแม่เขาไม่เคยเล่าให้เขาฟังเลยเรื่องนี้เรื่องมีอยู่ว่าแขกคนนี้เขาเล่าให้ฟังว่าแม่ของเขาเนี่ยเล่าเรื่องราวชีวิตเก่าๆให้ฟังว่าย้อนไปเมื่อตอนแม่ของพี่หมูเนี่ยอายุประมาณ
อืม
14-15 ปีนะครับตอนนั้นเนี่ยเขาเรียนอยู่ชั้นมัธยมต้นและตัวของเขาเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเด็กเก็บกดนะครับด้วยความที่แบบตัวเองโดนแกล้งอยู่ตลอดนะครับแล้วก็เมื่อไปฟ้องครูคุณครูก็บอกว่าได้แค่มาเอ็ดนะครับไม่ได้ทำอะไรแต่จากหลังครูเอ็ดไปแล้วเนี่ยจากร้ายมันจะกลายเป็นดีนะครับเป็นว่าร้ายเข้าไปใหญ่เลยเขาจะโดนแกล้งอย่างเงี้ยเรื่อยๆหนักขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกายเรื่องของจิตใจอะไรก็แล้วแต่นะครับนับวันเนี่ยเขาก็ทำใจไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเริ่มกดดันขึ้นมากๆนะครับมีวันหนึ่งต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับหนึ่งในหัวโจกที่ชอบแกล้ง
อืม อืม อืม
คุณครูอังคณาหรือแม่ของพี่หมูเนี่ยมากที่สุดเนี่ยเขาจะชื่อเกศสุลาผมขอเรียกสั้นๆว่าคุณเกศละกันนะครับคุณเกศเนี่ยมีวันหนึ่งเขาไม่ได้ทำการบ้านเลยแล้วทีเนี้ยคุณครูก็เลยสั่งว่าเกศเดี๋ยวเย็นเนี้ยเธอต้องอยู่ทำเวรตอนเย็นนะอธิบายอย่างนี้ก่อนครับว่าคำว่าทำเวรเด็กสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ผมเชื่อเลยว่าไม่น่าจะเข้าใจการทำเวรของสมัยก่อนนะครับก็คือเป็นการที่เอาโต๊ะเอาเก้าอี้คว่ำบนโต๊ะปิดหน้าตรงหน้าต่างปิดไฟอะไรให้เรียบร้อย
ใช่ ถูก
พอหลังจากนั้นพอได้ยินคำสั่งจากคุณครูแล้วเนี่ยตัวของเขาเองนะครับก็เลยเลือกที่จะตอนพักเที่ยงเนี่ยไปขู่คุณอังคณานะครับว่าเย็นนี้เดี๋ยวต้องอยู่ช่วยทำเวรนะถ้ามาอยู่เนี่ยพรุ่งนี้โดนแกล้งหนักแน่ด้วยความที่กลัวเพื่อนนะครับว่าเพื่อนจะแกล้งก็เลยโอเคอย่างนั้นอยู่ช่วยทำเวรในขณะที่ทำเวรเนี่ยคุณครูอังคณาเนี่ยพยายามกำไม้กำมือมากเลยเพราะสิ่งที่เกิดเนี่ยคือตัวครูอังคณาเนี่ยไม่ใช่คนโดนลงโทษแต่ตัวเองเนี่ยทำทุกอย่างในห้องเลย
อืม อืม อืม
ไม่ว่าจะทำปั้มโต๊ะกวาดพื้นถูพื้นหรือว่าจะปิดหน้าต่างส่วนเจ้าของคนที่โดนสั่งทำโทษเนี่ยนะครับกลับนั่งดูอย่างสบายใจหลังจากที่ทำทุกอย่างเสร็จแล้วปิดประตูเรียบร้อยแล้วนะครับคุณเกตเนี่ยเดินลงบันไดมาไม่รู้ว่านึกอะไรเกิดขึ้นมาหรือว่าเป็นความกดดันของตัวแม่พี่หมูนะครับเขาเลือกที่จะผลักเพื่อนลงบันไดจากชั้น2นะครับจนเป็นช่วงหักข้อต่อเนี่ย
ครับ อืม อุ้ย
เขากลิ้งกุกกุกกุกลงมาแล้วตัวของเขาเองก็รีบวิ่งตามลงมาโดยที่ไม่หันไปมองคุณเกตเลยพอกลับมาถึงบ้านเนี่ยตัวของแม่พี่หมูนะครับแกก็แบบพึมพำกับตัวเองว่าสมควรแล้วสมควรแล้วให้ขาแพงซะมั่งจะได้รู้ว่าเราเองก็มีมือมีไม้อะไรประมาณนี้เขาก็พึมพำกับตัวเองด้วยความที่เป็นเด็กเก็บกดนะครับ
โอ้ อ้อ อ้อ
พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยตัวของแกเองเนี่ยไปโรงเรียนแกก็พยายามชะเง้อมองเพื่อนครับตั้งแต่ตอนแกมาเพราะแกเป็นคนมาโรงเรียนเช้านะครับ
อืม อืม
จนเข้าแถวเคารพธงชาติปรากฏว่าคุณเกตเนี่ยไม่มา
อืม
ตัวแกเองเนี่ยก็ยิ้มเยาะในใจนะครับว่า ให้มันขาแพงซะมั่งจะได้รู้ว่าทำนองรู้ฤทธิ์เราอะไรประมาณนี้หลังจากวันนั้นเนี่ยประมาณวันหนึ่งนะครับก็มีเสียงกระซิบกระซาบจากคุณครูคุยกันและนักเรียนไปได้ยินมาอะไรเงี้ยครับว่ามีภารโรงเจอผีตอนทำเขาเรียกว่าอะไรทำเวรรอบเย็นนะครับไปปิดประตูเช็คความเรียบร้อยครับ
อืม อืม ครับ อา
เขาบอกว่าภารโรงเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่ามี เด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยตกบันได
อืม
แล้วคอหักพับ
ว้าย
แต่ที่สำคัญเธอเดินต่อได้ต่อหน้าภารโรงคนนั้นโดยที่
เออ
คอเนี่ยหักพับผิดรูปมาด้านหน้า
เออเออ
ที่น่ากลัวไปมากกว่านั้นคือภารโรงเล่าให้ฟังว่า
ครับ
เด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเล่าให้ฟังว่าพูดออกมานะครับว่าลุงจ๋าช่วยหนูด้วยเพื่อนหนูแกล้งหนู
อุ๊ย
พาหนูไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
ครับ
เมื่อได้ยินอย่างนั้นนะครับตัวแกเองเนี่ยก็คือแบบสั่นหนีดีฝ่อไปหลายวันแต่ด้วยความที่ตัวแกเองเนี่ยกับฐานะทางบ้านด้วยนะครับแกก็
อืม อืม
ฝืนทำต่อมาเรื่อยๆผ่านไป2วันครับทีเนี้ยทางคุณครูนะครับประจำชั้นของแม่พี่หมูนะครับแกก็เดินเข้ามาในห้องด้วยสีหน้าแปลกๆจากที่จะเช็คชื่อเนี่ยก็ตะโกนบอกทุกคนนักเรียนเนี่ยครูมีข่าวร้ายมาบอกนะ
อืม อา ครับ ครับ
เกศสุลาตายแล้วนะทุกคนได้ยินอย่างนั้นเนี่ยทุกคนก็ด้วยความที่ว่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มอะไรก็เสียใจกันนะครับคุณครูก็เลยถามว่าวันเผาใครจะไปบ้าง
เออ เออ
โรงเรียนเนี่ยจะจัดรถพาไปเผาเพื่อนเฉยๆแล้วก็พากลับมาทุกคนยกมือกันหมดเกือบหมดนะครับใช้คำว่าเกือบหมดจะมีอยู่ 4-5 คนรวมถึงแม่ของพี่หมู
อืม
ก็คือครูอังคณานะครับไม่ยกมือเพราะว่าไม่กล้าไปทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยได้เผาไปแล้ว1เดือนเนี่ยนะครับเหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยก็เริ่มเหมือนดิ่งกลับสู่ความสงบแต่อยู่ดีๆเนี่ยภารโรงเนี่ยเขาก็เดินมาขอลาออก
อืม อืม
นะครับและข่าวเนี่ยก็ดังไปทั่วเลยว่าภารโรงอยู่ดีขอลาออกเพราะภารโรงมีคนเดียวนะครับข่าวซุบซิบกันมาอีกแล้วภารโรงบอกว่าเจอผีอีกแล้ว
อืม ครับ
และตอนนี้เขามั่นใจว่าผีที่เขาเจอเนี่ยเป็นผีของคุณเกศเขาบอกว่าไอ้ลำพังมีเสียงหรือว่าเดินตามเนี่ยไม่เท่าไหร่เหตุการณ์ที่ทำให้ลุงภารโรงลาออกในวันนั้นนะครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาฟ้าโพเพนะครับตัวของแกเองเนี่ยไปคว่ำ
อืม
ห้องหนึ่งที่ลืมคว่ำเก้าอี้ไว้บนโต๊ะ
ครับ
แล้วก็ลืมปิดหน้าต่างแกเองเนี่ยก็ไปคว่ำอยู่แถวมันจะมีทั้งหมด4แถวนะครับเก้าอี้ที่ยังไม่ได้คว่ำแกเริ่มไปคว่ำแถวแรกก่อนหลังจากปิดหน้าต่างเสร็จแล้วในขณะที่แกกำลังคว่ำแถวแรกอยู่นะครับก็มีเสียงเหมือนมีใครมาคว่ำโต๊ะแถวที่2ซึ่งอยู่ข้างหลังแกแกเองก็ได้แต่ตะโกนถามไปโดยที่ยังไม่ได้หันอะไรนะฮะว่าเฮ้ยดึกแล้วทำไมไม่ยอมกลับบ้านไม่ต้องช่วยลุงหรอกกลับบ้านไปเลยพร้อมกับหน้าแกที่หันมามองว่าเด็กคนนั้นเป็นใครแต่เมื่อหันกลับไปเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยว่างเปล่าเลยครับแล้วเก้าอี้เสียงที่คว่ำเนี่ยก็ไม่มีเก้าอี้ตัวไหนเลยที่คว้าขึ้นมาคว่ำบนโต๊ะพอแกรู้อย่างนั้นเนี่ยแกมีสัญชาตญาณโดยตัวเองเลยครับว่าเป็นเกตแน่แกก็วิ่งไปที่หน้าประตูเตรียมตัวจะออกแต่พอแกวิ่งไปถึงประตูเนี่ยครับปรากฏว่าบานประตูเนี่ยพับปิดใส่หน้าแกล้มตึงมาเลยตอนนั้นสติสตางค์แกเนี่ยไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วครับแกเนี่ยไม่รู้ว่าสติแตกอีท่าไหนนะครับวิ่งออกระเบียงชั้น2ครับแล้วก็กระโดดลงไปทำให้ขาแกเนี่ยเจ็บตัวแกเองเนี่ยร้องเสียงดังลั่นเลยครับครูพละที่เวรดูความเรียบร้อยของโรงเรียนตรงนั้นเนี่ยก็พาแกไปโรงพยาบาลข่าวเนี่ยเป็นข่าวดังที่แบบทำให้เด็กในโรงเรียนทุกคนนะครับก็
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ
ขวัญหนีดีฟอกันหมด
อืม
แต่ไม่ใช่กับเพื่อนของเกศสุลาที่เขาเป็นเพื่อนเคี้ยวมาด้วยกันในกลุ่ม8คนนี้นะครับ
อืม
ก็จะมีเป็นผู้ชาย8ผู้ชาย5คนแล้วก็ผู้หญิง3คนในวันนั้นเนี่ยที่ทุกคนได้ยินข่าวเรื่องลุง พาลงลาออกนะครับเขาเองก็เลยบอกว่าเอาวะถ้ามันเฮี้ยนจริงๆเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเรามาเล่นผีถ้วยแก้วกันถามมันไปเลยว่าเป็นอะไรตายกันแน่ในคืนนั้นเขาก็นัดกันนะครับแล้วก็บางคนก็ชวนกันมาแต่จริงๆแล้วสรุปยอดวันนั้นคือไปกันแค่8คน
อืม ครับ
ก็คือกลุ่มของเกศสุลาเขานะครับเช้าวันรุ่งขึ้นของอีกวันนะครับแม่พี่หมู
อืมอืมอืม
แกมาโรงเรียนนะครับแล้วพอเช็คชื่อปรากฏว่า8คนหัวโจกนั้นเนี่ยไม่ได้มาโรงเรียนเลยสักคนเดียวจนกระทั่งผ่านไปเป็นอาทิตย์ครับทุกคนเนี่ยยังไม่มีใครมาเลยวันที่เขามากันจริงๆเนี่ยคือวันเกือบๆจะเข้า2อาทิตย์แล้วครับและทุกคนเนี่ยมากันด้วยสภาพที่อิดโรยมากๆนะครับพอเช็คชื่อ
ครับ
เข้าแถวอะไรเสร็จพอจะเช็คชื่อทุกคนจะเดินเข้ามาในห้องนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าครูประจำชั้นเนี่ยมารออยู่ในห้องแล้ว
ครับ อืม
แล้วก็ แม่พี่หมูเนี่ยแกก็เข้ามาก่อนแล้ว8คนนั้นเนี่ยพอเดินเข้ามาถึงหน้าห้องเนี่ยบางคนเนี่ยกรี๊ดบ้าง
อา
บางคนเนี่ยถึงกับวิ่งออกจากห้องบ้างเหมือนคนสติแตกคุณครูเนี่ยไม่เห็นอย่างนั้นนะครับก็วิ่งตามไปครับตอนพักเที่ยงคุณครูอังคณานะครับหรือว่าแม่พี่หมูเนี่ย
อา อืม
โดนเรียกเข้าห้องปกครอง
ครับ
ฝ่ายปกครองถามว่ามีอะไรจะเล่าให้ครูฟังไหมคุณครูอังคณาก็เลยบอก แม่พี่หมูนะครับก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรนี่มีอะไรหรือเปล่าครับเขาก็ทำเสียงแข็งอยู่งั้นนะครับแต่สภาพร่างกายหรือว่าสีหน้าเขาตอนนั้นเนี่ยมันดูเลิ่กลั่กผิดปกติครูจะบอกอะไรให้เธอฟังนะเธอเห็นเพื่อนเธอไหม8คนนะที่มีอาการแปลกๆเขาไปเล่นเมื่อเกือบ2อาทิตย์ก่อนเขาไปเล่นผีถ้วยแก้ว
อืม
เขาเล่าให้ครูฟังว่าในขณะเล่นผีถ้วยแก้วเนี่ยไม่มีแก้วไม่มีรอยแก้วขยับเลย
ครับ
ในขณะนั้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยถอดใจไปเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวที่จะกลับแต่อยู่ดีๆเนี่ยธูปที่จุดอยู่แท่งเดียวตรงนั้นเนี่ยลมมันพัดดับไปแล้ว1ใน8คนนั้นเนี่ยเอาธูปที่จุดดอกเดียวเพื่ออัญเชิญวิญญาณ
ครับ
ที่มันเป็นขี้เถ้าหล่นลงไปที่พื้นแล้วเนี่ยมาป้ายตาเพื่อนๆทั้งทุกคน
อา โอ้โฮ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังไอ้คนที่เอาไปป้ายนะครับเขาบอกว่าเขาไม่รู้สึกตัวเลยภาพที่ทุกคนเห็นเป็นภาพเดียวกันเลยก็คือเกตเดินลงมาจากบันไดชั้น 2แล้วสภาพตอนนั้นนี่คือคอหักพับมาด้านหน้า
อืม อืม ครับ อา
แล้วก็พูดบอกว่าฝากบอกอังคณาด้วย
อา
ครบ100 วันเดี๋ยวกูไปเอาคืน
อุ๊ย อุ๊ยครับ
พอได้ยินเนี่ยทุกคนก็คือจับไข้หัวโกนมาเป็นระยะเวลาที่ได้รู้กันนะครับ
ครับ ครับ
หลังจากที่เขากำลังจะเดินออกมาเนี่ยครูฝ่ายปกครองก็ถามย้ำอีกนะครับไม่เห็นทุกคนจะบอกว่ามีอะไรเกิดขึ้นเขายังเสียงแข็งอยู่นะครับ
ครับ
แล้วพยายามเดินออกมาครูพละเลยทิ้งท้ายบอกว่าเธอไม่กลัวแน่นะเพราะถ้าเธอไม่กลัวอะไรเกิดขึ้นต่อจากนี้ครู ก็คงช่วยเธอไม่ได้
ครับ
พอได้ยินอย่างนั้นเสร็จปั๊บนะครับแม่พี่หมูเนี่ยรีบวิ่งเข้าไปที่ห้องนะครับเก็บกระโปรงเก็บกระเป๋าแล้วขี่จักรยานกลับบ้านทั้งที่ยังไม่ถึงเวลาเลิกเรียนนะครับ
อืม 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 ครับ
ขณะนั้นเองเนี่ยเขาเนี่ยไปบอกกับแม่ของเขานะครับ
อา
ว่าทุกคนเนี่ยรวมถึงครูฝ่ายปกครองเนี่ย
อา
บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นเหตุเขาเรียกว่าเป็นสาเหตุทำให้เพื่อนในชั้นเรียนตาย
ครับ
ตอนนี้เขาไม่อยากเรียนโรงเรียนนั้นเลยด้วยความของคนเป็นแม่ครับเห็นลูกตัวเองรู้สึกว่าชีวิตเนี้ยมันแบบมันไม่น่าเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยอีก2วันพาไปย้ายโรงเรียนพอพาไปย้ายโรงเรียนเนี่ยนะครับผ่านไปประมาณ2เดือนทีนี้มันเหมือนกับว่าได้เวลาเข้าค่ายนะครับลูกเสือยุวกาชาดของโรงเรียนใหม่ของแม่พี่หมูนะครับ
อืม อืม
ก็ทุกคนเนี่ยก็ได้ไปเข้าค่ายกันหมดแม่พี่หมูก็เหมือนกันกิจกรรมรอบกองไฟในคืนนั้นเนี่ยเป็นคืนที่แม่พี่หมูจำได้ดีเลยแล้วเขาเล่าให้กับคนที่มาพักโรงแรมฟังนะครับเขาบอกว่าในขณะที่เล่นรอบกองไฟอยู่เนี่ยหมู่ของแม่พี่หมูเนี่ยได้แสดงเรื่องเงาะป่าอยู่ดีๆเนี่ยก็มีเสียงเป่านกหวีดแล้วก็
อืม
ผู้ช่วยครูฝึกก็คือพวกเราทหารนะครับวิ่งกันจ้าละวันแล้วก็บอกว่าให้ทุกคนไปรวมตัวกันที่โรงนอนโดยเฉพาะผู้หญิงเขาไม่รู้แหละว่าอะไรเกิดขึ้นแต่เป่านกหวีดให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องเล่นกองไฟต่อไปแล้วแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเข้านอนได้เลยเช้าวันรุ่งขึ้นจะเป็นวันที่ทุกคนจะต้องขึ้นรถแล้วกลับมาที่โรงเรียนให้พ่อแม่มารับนะครับตอนเช้าตรู่ของวันนั้นเนี่ยคุณครูฝ่ายปกครองของโรงเรียนใหม่แม่พี่หมูเรียกแม่พี่หมูเข้าไปหานะครับเป็นการคุยเป็นการส่วนตัวเลยถามว่าเธอไปลบหลู่อะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า
อืม อืม อืม
แม่พี่หมูก็เลยพูดไปว่ามีอะไรหรือเปล่าคะครูเธอเห็นเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ไหมที่เขาเป่านกหวีดเหตุการณ์คืนนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมีอะไรผิดปกติสักอย่างผู้ช่วยครูเนี่ยเขาก็เลยเป่านกหวีดให้หยุดพักแต่ครูไม่สามารถเล่าให้เธอฟังได้แต่เธอสามารถบอกครูได้นะว่าเธอไปทำสิ่งอะไรผิดไปหรือเปล่าแม่พี่หมูเนี่ยก็เลยย้ำไปอย่างนั้นนะครับว่าไม่เคยได้ทำอะไรเลยพอหลังจากคุยกับครูฝ่ายปกครองของโรงเรียนใหม่เสร็จเนี่ยนะครับก็ไปเข้าแถวเตรียมตัวขึ้นรถตามปกตินะครับ
ครับ อืม ครับ
ระหว่างที่เขากำลังจะก้าวต่อแถวนะครับขึ้นรถบัสกลับโรงเรียนเนี่ยปรากฏว่ามีผู้ช่วยครูฝึกคนหนึ่งซึ่งถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นพวกเหล่าทหารที่มาคอยช่วยฝึกเขาแต่อยู่หมู่อื่นเขามาจับข้อมือนะครับของแม่พี่หมูแล้วพูดว่าทำอะไรไว้อะถ้าพูดความจริงไปผ่อนหนักเป็นเบานะพี่มีจิตสัมผัสพี่เห็นทุกอย่าง
อืม อา
เชื่อพี่นะ
อา
เมื่อได้ยินอย่างนั้นนะครับแม่พี่หมูก็แบบคิดกระวนกระวายใจว่าหรือมันจะเป็นจริงอย่างที่คุณครูโรงเรียนเก่าพูดว่า
ครับ
เพื่อนๆเล่าให้ฟังครบ100 วันเมื่อไหร่จะมาเอาคืนแล้วจริงๆแล้วมันเลย100
อาๆ
วันมาแล้ว
อาๆ
พอนึกงั้นได้นะครับตัวเขาเองตอนนี้คือสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วครับในขณะที่นั่งรถกลับบ้านนะครับ
อืม อืม
ในขณะที่พอไปถึงโรงเรียนปั๊บนั่งรออยู่พักหนึ่งคือหน้าที่ของครูเนี่ยนะครับที่
ครับ
อยู่กับนักเรียนคือต้องเฝ้าจนกว่านักเรียนทุกคนจะกลับบ้านหมดพ่อแม่มารับหมดทีนี้จนเหลือเป็นคนสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นแม่ของพี่หมู
ครับ อา
ไม่มีใครมารับสักทีหนึ่งครูเขาก็เลยถามว่าอังคณาบ้านเธออยู่ไกลไหมเดี๋ยวครูไปส่งไหมพ่อแม่เธออาจจะติดธุระแหละเมื่อได้ยินคุณครูพูดอย่างนั้นนะครับก็เลยเลือกนะครับที่จะไปส่งให้คุณครูไปส่งนะครับพอขี่รถไปถึงมองโน่นมองนี่มันเหมือนมีทุกอย่างผิดไปนะครับเพราะประตูหน้าบ้านของบ้านของเธอเองเนี่ยตอนนี้มันถูกล็อกจากภาพที่เห็นนี่คือพ่อแม่ต้องนั่งกินข้าวหรือทำอะไรกันอยู่หน้าบ้าน
ครับ
กิจวัตรประจำวันที่ต้องเห็นกลับกลายเป็นว่าประตูล็อกคุณครูก็เลยถามว่ามีอะไรหรือเปล่าคราวนี้อังคณาบอกไม่มีอะไรค่ะครูกลับได้เลยครูเนี่ยกำลังจะสตาร์ทรถแล้วเลี้ยวกลับนะครับก็มีป้าข้างบ้านวิ่งมาบอกว่าอังแม่กับพ่อเนี่ยอยู่โรงพยาบาลนะ
อืม อา
น้องเองอะตกบันไดนะ
อุ๊ย
บอกว่าน้องป้าแล้วแม่อยู่โรงพยาบาลไหนอะไรก็ถามกันแล้วคราวนี้คุณครูก็เลยพาไปอีกตอนหนึ่งพาไปที่โรงพยาบาลที่พ่อกับแม่อยู่ไปเฝ้าน้องนะครับ
อา อา อืม
ก็ได้ความว่าน้องชายของตัวเองเนี่ยซึ่งอยู่โรงเรียนเก่าของตัวเองนะครับได้ตกบันได
ครับ
แล้วเกิดผิดแผกท่าคอพับหักแล้วเสียชีวิต
โอ้ โอ๊ย
มันก็เลยทำให้เขารู้สึกขึ้นในใจเลยครับว่ามันน่าจะเป็นฝีมือเราแล้วก็น่าจะเป็นฝีมือเกตที่ทำแน่ๆเลยแต่ตัวเองตอนนั้นด้วยความที่เป็นเด็กเล่าทุกอย่างเหตุการณ์ทุกอย่างไปเนี่ยก็กลัวพ่อแม่จะลงโทษตัวเองก็เลยเก็บเรื่องราวนั้นนะครับเป็นเรื่องเงียบตลอดมาเลยเมื่อเหตุการณ์เนี่ย
ครับ อืม อืม
งานศพน้องเนี่ยผ่านพ้นไปแล้วนะครับตัวเองเนี่ยได้แต่โทษตัวเองในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับณตอนนี้ครูอังคณาเนี่ยเรียนจบมาแล้วนะครับแล้วก็บรรจุเป็นครูทุกวันนี้ตัวแกเองเนี่ยยังเฝ้าคิดถึงน้องชายตัวเองกับคนชื่อเกตอยู่เลยนะครับ
อืม ครับ อืม อืม
ถึงณตอนนี้ผมส่วนตัวนะครับอยากจะถามว่าสิ่งที่ครูอังคณาทำเนี่ยพี่แจ็คว่ามันจะแก้ได้ไหมอ่ะ
อืม อื้อฮือมันต้องแยกก่อนมันต้องแยกก่อนไอ้การทำเขากับโดนกระทำมันต้องแยกกันอย่างชัดเจนก่อนถ้าถามว่าเรื่องนี้แก้ได้ไหมผมไม่ได้มีความรู้ลึกอะไรขนาดนั้นแต่ความคิดเห็นส่วนตัวผมคือกรรมใครกรรมมัน ผมจะบอกว่ายังไงอ่ะถ้าจะให้ผมบอกว่า ถ้าจะเอาถูกใจก็ต้องบอกว่าก็ครูโดนทำก่อนครูก็เอาคืนอันนั้นคือแบบถูกใจป่ะแต่ถ้าเราพูดถึงความเป็นจริงว่ากรรมใครกรรมมัน
ครับ
ครูอาจจะมีกรรมเรื่องนี้กรรมในที่นี้คือแน่นอนว่ามันก็จะติดอยู่ในใจก่อนอันดับแรกถูกป่ะ
เพราะว่าตอนเนี้ย
หลับตาจะเห็นหลับตาจะเห็นจะนึกถึงเนี่ยนี่คือกรรมอย่างหนึ่งแล้วนะ
ครู ใช่ครับ
เออ
เพราะที่ผมถามพี่แจ็คอย่างเงี้ยเพราะตอนนี้ครูเขากำลังฟังอยู่แล้วผมเชื่อว่าครูเนี่ยกำลังอยากจะรู้สิ่งนี้เพราะสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปเนี้ยคือสิ่งที่ครูกำลังประสบพบเจออยู่คุณครูเนี่ยได้เล่าให้กับแขกที่มาพักในโรงแรมนั้นเนี่ยได้ฟังอีกว่า
อืม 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 ครับ
ทุกวันเนี้ย สิ่งที่เขาต้องเจอเนี่ยคือกิจวัตรประจำวันสมัยก่อนที่เพื่อนเขาเนี่ยแกล้งเป็นทุกวันเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องมียาง มายิงใส่ผมเขาบ้าง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอากรรไกรตัดผมเขาบ้าง
อืม
บางครั้งทุกๆวันที่เขาไปโรงเรียนเนี่ยนักเรียนมักจะสังเกตว่าครูอังคณาเนี่ยมีรอยโดนทิ่มผมในขณะที่ตัวเองบางครั้งก็ไม่ได้รู้นะครับเพราะว่ามันโดนทิ่มจากด้านหลังและในยามค่ำคืนทุกค่ำคืนนะครับตัวแกเองเนี่ยก็มาจากเจอจนชินนะครับเป็นเวลาตั้งแต่เล็กยันโต
อืม อืม อืมอืม อืม
จนทุกวันนี้แกก็รู้สึกว่าไม่กลัวแล้วจึงเอาเรื่องราวเนี่ยมาเล่าให้กับคนที่มาพักในโรงแรมได้ฟังและพี่หมูเนี่ยก็เลยบอกกับ
อืม
คนที่มาพักโรงแรมที่เล่าให้พี่หมูฟังว่าคุณเชื่อไหมว่าแม่ผมเนี่ยเคยเล่าเคยพูดให้ฟัง
อืม
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าแม่ที่พูดอย่างนี้คือว่าแม่เขาที่ชื่ออังคณาเนี่ยคือเป็นแม่เลี้ยงของพี่หมูนะครับ
อืม อืม
เพราะว่าเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลย
อืม
แต่ทีนี้เขาเลยบอกว่าบอกกับคนที่มาพักนะครับว่าคุณเชื่อไหมว่าตั้งแต่แม่เลี้ยงผมมาเนี่ยแม่ไม่เคยเล่าเรื่องราวนี้ให้ฟังเลย
ครับ
คุณต้องมีอะไรพิเศษสักอย่างผมขอพาคุณไปไหว้แม่ได้ไหมก็พาครับพาไปจะพาบอกว่าเดี๋ยวผมไปเลี้ยงข้าวมื้อหนึ่งพาไปหาแม่
อืม อืมอืม
ก็พาขึ้นไปที่บ้านหลังฝั่งขวามือนะครับเขาก็บอกว่าโอเคแล้ววันนี้กินอะไรดีก็คุยกันไปเรื่อยๆพอเดินไปถึงตรง หน้าห้องนะครับ
อืม
มองขึ้นไปสูงๆภาพตรงหน้าเขาก็คือคุณครูอังคณาที่อยู่ในแก้วใบเล็กๆและก็มีรูปเขียนว่าชาตะวันที่เขาเล่าให้ฟังจริงๆแล้วคุณครูอังคณาไม่ใช่คนที่มีชีวิตเล่าให้เขาฟังอยู่ครับ
อืม อืมโอ้
แล้วที่สำคัญที่ผมบอกว่าถ้ามีเสียงอะไรรบกวน
อืม อืม
หรือว่ามีเสียงอะไรแทรกเข้ามาจะมีขออย่าพี่แจ๊คอย่าเพิ่งพูดเพราะว่าทุกๆปีในวันที่เสียชีวิตเขานะครับลูกชายของเขาเนี่ยคือพี่หมูนะครับต้องเอาโทรศัพท์เนี่ยไปเปิดไว้ที่ห้องที่ผมไปนอนอยู่ข้างๆนะครับที่เขาล็อกไว้เนี่ย
อืม เปิด
คือเขาต้องเอาโทรศัพท์เนี่ยไปเปิดให้แม่เขาฟัง
เปิดอะไร
ทุกวันเปิดรายการ The Ghost ครับ
เฮ้ยเหรอ
แล้วที่สำคัญมากกว่านั้นเลยก็คืออย่างที่ผมได้แจ้งให้พี่แจ็คฟังเนาะเขาเป็นรายการเขาเป็นแฟนตัวยงของพี่แจ็คแล้วปีนี้คือปีที่สำคัญที่สุดคือมันเป็นปีที่ครบรอบวันตายของเขา27 มกราคม
อ๋อ
ผมถึงต้องบอกพี่แจ็คว่าผมต้องเอาคิวนี้มาแทรกก่อน
อ๋อ
เพราะคนที่ฟังไม่ได้มีแค่คนอย่างเดียวที่ฟัง
อ๋อ
แต่มีครูอังคณาผู้ล่วงลับไปแล้วที่ฟังณตอนนี้
โอ้เฮ้ยเออ เข้าใจผิดมาตลอดอืมผมเข้าใจแล้วเข้าใจคุณเอ็มแล้ว ผมก็เลยเมื่อกี้ก็บิ้วคุณเอ็มเล่นไปซะเยอะเลยเออเข้าใจได้เข้าใจได้ไม่คิดว่ามันจะประจบแบบนี้อืม
นั่นแหละครับเป็นแล้วตอนนั้นที่พอเขาเล่าทุกอย่างให้ผมฟังเนี่ยนะครับผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนะห้องที่ผมนอนอยู่แล้วผมเดินผ่านห้องไปเนี่ยอันนั้นคือห้องของคุณครูอังคณาใช่ไหมเขาบอกใช่ครับ
อืมอืม ครับ ครับ
ที่ล็อกประตูไว้คือห้องของคุณครูอังคณา
อืม
แล้วถ้า วันนี้ตอนที่ผมก่อนจะโทรมาแล้วหาพี่แจ๊คเนี่ย
อืม
ผมโทรไปถามแกนะครับแกก็บอกว่าผมเอาโทรศัพท์ไปเปิดให้แม่ฟังแล้วนะฝากบอกพี่แจ๊คทักทายแม่ด้วยนะ
ผมก็ทักไปแล้วตอนแรกเต็มคาราเบลเลย
ครับ
พอทักไปแล้วผมก็ไม่
ผมก็
ผมก็ตอนนี้ก็คือก็ไปเปิดให้ฟังอยู่ฟังสดอยู่
ใช่ครับเขาเปิดให้ฟังจนใช่ครับแล้วตอนเช้าเขาจะมาเอาโทรศัพท์กลับไปทุกๆ4 ปีที่ผ่านมาจะเป็นอย่างนี้ตลอดครับ
อ่า อ่าโอ้โหถ้าถามว่า ก็ถูกอย่างที่บอกคือกรรมใครกรรมมัน
นั่นแหละครับ
คนเรามีกรรมเป็นของตัวเองการโดนกระทำกับการที่จะเอาคืนมันต้องแยกกันก่อนชัดเจนเขาก็มีกรรมของเขาคนที่ทำถูกป่ะทางครูอังคณาก็จะมีเรื่องราวมีกรรมเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นมันก็ต้องอยู่ที่ระยะเวลาแหละครับเวลามันจะเป็นสิ่งที่บอกเองว่ามันจะจบลงเมื่อไหร่อะไรยังไงแต่อย่างน้อยเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งคือการที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับคนหมู่มากฟังผมว่ามันก็จะกลายเป็น
ใช่ครับ
เรื่องของการทำให้คนอย่างเราที่เป็นนักฟังอยู่ได้รู้ในเรื่องของบาปบุญคุณโทษสิ่งไหนที่มันไม่ควรที่จะทำสิ่งไหนไม่ควรที่จะเอาเป็นเยี่ยงอย่างก็อย่าไปทำถูกไหม
นั่นแหละครับเพราะ
อืม
ผมสิ่งเดียวที่ค้างคาใจผมที่
อืม
เรื่องของเวรกรรมนะผมอาจจะได้สรุปไม่ค่อยได้ดีแต่ว่า
อืม อืม
สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วมันเป็นเรื่องที่มันน่าปรับปรุงมากเลยคือมันเป็นเรื่องจริงที่คุณครูอังคณาเล่าให้ฟังว่าเด็กที่โดนแกล้งครับฝากถึงคุณครูทั่วประเทศเลยบางครั้งการที่ เราไปว่าคนที่แกล้งเขามันไม่ใช่ทางออกที่ดีนะบางทีมันต้องมีวิธีอื่นหรือว่ามันต้องมีแบบอย่างอื่นนะครับเพราะไม่งั้นคนที่โดนแกล้งบางทีเก็บกดแล้วสุดท้ายมันอาจจะเป็นเรื่องที่บานปลายเหมือนจากเรื่องครูอังคณาครับ
อืม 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 เรื่องพวกนี้มันพูดยากพูดยากจริงพอมัน มันมีมันไม่มีใครให้คำปรึกษาถูกไหม
ใช่ครับ
เออคือเรื่องนี้ถ้ามันมีคนให้คำปรึกษามันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแต่นี่คือ
แล้วพี่แจ็คว่าครูอังคณาเขาเสียชีวิตยังไงครับ
อืม ตกบันไดเหรอเฮ้ยบ้า
ครับ จริงครับแกตกบันไดที่โรงเรียนแก
ยังไงอะ เหรอ
แล้วเหมือนแกต้องการไปชดใช้หรือเปล่าผมไม่เข้าใจนะครับ
อ๋อ อ๋อ
แต่โรงเรียนที่แกไปสอนคือโรงเรียนที่แกเรียน
อ๋อ อ๋อ
ครั้งแรก
โอ้ย เฮ้ย
คนไปพบศพแกตอนเช้าครับเพราะว่าแกเหมือนต้องการอยู่ทำเวรอะไรประมาณนี้ครับ
คือกลับไปเสียชีวิตที่โรงเรียนที่เคยเกิดเหตุขึ้นมาก่อนถูกป่ะ
ถูกครับ
อุ้ยอืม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 
แล้ว บอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าทุกคนที่ผมเข้าใจนะว่าจะมาอุด
ครับ
ถ้ามาทักทายผมในนี้แต่ว่าผมขอบอกนะตรงนี้เลยกับเดอะโกโต้ทุกคนผมไม่สามารถบอกชื่อโรงแรมได้
ครับ อ๋อไม่ต้องอืมอืมอืม
เพราะเขายังไอ้นี่อยู่ไม่ต้องมาถามผมว่าพี่
อืม
แนะหน่อยว่าโรงแรมตรงนั้นอันนี้คือผมไม่บอกแน่นอนนะครับเพราะว่าหนึ่งคือทุกอย่างมันผ่านไปละแล้วผมนอนเองขนาดผมนอนห้องติดนะครับผมยังไม่เจออะไรเลย
อืม อ่า อืม
นอนสบายดีครับทุกอย่างโอเคมาก
ครับ อ่าอืมเอาอย่างนี้คุณผู้ชมผู้ฟังครับผมว่าเราน่าจะได้บทสรุปของเรื่องนี้แหละอย่างที่เราได้ฟังไปอย่างน้อยมันก็เอามาเล่าเอามาบอกเล่าสู่กันฟังให้มันเป็นอุทาหรณ์สักเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมผู้ฟังครับที่ บางทีเราต้องคุยกับใครสักคนหนึ่งแต่เข้าใจอารมณ์เด็กอะผมว่าทุกคนเป็นสมัยก่อนน่ะชอบเล่นขัดขากันเคยเล่นปะมันโหดมากเลยนะเห็นเพื่อนวิ่งวิ่งวิ่งอยู่แล้วยื่นขาไปขัดผมเห็นมากับตาว่าคนโดนขัดนี่หน้าขมำฟาดกับพื้นฟันหักแบบอันตรายนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับหรือจะเป็นวิธีการแบบเพื่อนลงบันไดก็จะมีแบบโทษนะฮะถีบผมก็เคยโดน
อืมใช่ อืม อืมอันนั้นมันโหด ใช่ครับ อืม อันตรายครับ
อันตรายครับอันตรายจริงๆแล้วยิ่งมันเพิ่มอารมณ์เข้าไปด้วยอ่ะเช่นสมมุติว่าแหมโดนแกล้งบ่อยเหลือเกินวันนั้นมันเกิดมีอารมณ์ชั่ววูบขึ้นมาแล้วมันทำอะไรลงไปเนี่ย เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ แต่เข้าใจนะเด็กก็ต้องตัดสินใจว่าไม่รู้เหมือนกันว่าการที่ทำไปอย่างนั้นเรื่องมันจะใหญ่ขนาดนี้ไงก็คิดว่าแค่เพื่อนขาแพลงถูกปะ
ใช่ครับคิดว่าเพื่อนขับแรงคือ
ตกบันไดแค่ขาแพลง
ผลักปั๊บตัวเองก็วิ่งตามไปเลยครับคือไม่ได้หันไปมองอะไรนะครับจากทางพี่แกเล่านะครับ
ใครจะมาคิดว่ามันจะบานปลายขนาดนี้แต่ต้องคิดเผื่อนะคุณผู้ชมผู้ฟังครับไอการเล่นแบบเนี้ยหรือว่าการแกล้งกันหรือว่าการ
อืม
ทะเลาะกันโหมัน อันตรายจริงๆ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเท่าที่เราฟังมาทั้งหมดตรงนี้ก็ขอให้ดวงวิญญาณทั้งหมดเลยไปสู่
ฟังเห็นแล้วกลัวเลย
ในภพภูมิที่ดีอย่างน้อยเรื่องที่ถูกเอามาเล่าเนี้ยมันก็ไปต่อบุญต่อยอดให้คนได้เบรกให้คนได้รู้จักเรื่องแบบเนี้ยมากยิ่งขึ้นเอานะอย่างน้อยมันก็จะช่วยบางสิ่งบางอย่างอันนี้คือพูดเพื่อความสบายใจมันจะช่วยหรือไม่ช่วยไม่รู้แต่ผมเชื่อว่าอย่างน้อยมันก็จะทำให้คนที่กำลังจะทำแบบเนี้ยมันต้องหยุดมันต้องเบรกเฮ้ยคิดสักนิดนึงก่อนที่จะทำอะไรลงไป
ใช่ครับ ใช่ครับแค่เล่นบางทีมันไม่จบแค่คำว่าแค่เล่น
นะ ถูกและยิ่งเล่นกับการที่ทำให้คนอื่นแบบล้มคนอื่นตกบันไดมันมีวิธีการเล่นตั้งเยอะตั้งแยะมันมีวิธีการแกล้งตั้งเยอะตั้งแยะอย่าหาทำอย่าหาทำ
ที่
แล้ว เราต้องอยู่ต่ออีกกี่วันเนี่ย
อยู่ต่อวันนี้วันที่2 8ครับ
อยู่อีก8 วัน
ใช่ครับอยู่อีก 8วันเลย
แล้วมาเต็นท์ข้างๆเขาวันนี้เขาไม่นอนกันเหรอ
<laughs> พี่แจ็ค ไม่บิ้วดีกว่าครับ <laughs> อันนี้เขาไปเช่าโรงแรมนอนครับผม
เอาเหรอ
ใช่ครับโอ้ยหล่อเสียงอย่างนี้เลย
มันอาจจะหนาว ผมว่าหนาว
ครับใช่ครับใช่ใช่หนาว
ในโรงแรมอย่างน้อยผมว่ามันอุ่นกว่าแต่พอ อากาศ15แล้วเจอลมด้วยอ่ะผมว่ามันหนาวมากนะเอาจริงๆโคตรหนาว
มันไม่เหมือนเวลาเรานอนโรงแรมแล้วเราเปิดแอร์16หรือ 18 หรือ 15
มันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกันมันคนละแบบกัน
มันคนละแบบกันนะผมบอกก่อน
เข้าใจได้แต่อันนี้มันจะเยือกมันหนาว
พี่แจ็คถามอะไรอย่างเล่นๆครับ
ครับ ครับ
ถามว่าสมมติพี่แจ็คไปกินข้าวขาหมูร้านนึง
อืม อืม
เผอิญว่าพี่แจ็คไปกินร้านเด็ดแล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าขาหมูเขาหมดอ่ะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยถ้าเขาเอาขาหมูอ่ะ ร้านขาหมูเขาก็ต้องเอาขาหมูใส่ถ้วยไปไหว้ถูกไหม
อืม
เผอิญมันขาดอ่ะถ้าเขาเอาขาหมูที่ไปไหว้อ่ะมาให้พี่แจ็คกินอ่ะแล้วพี่แจ็คเจอเรื่องหลอนๆพี่แจ็คโอเคไหม
โอ้โหต้องรู้ต้องถามก่อนว่าผมไม่มีทางรู้หรอกว่าไอ้ขาหมูที่เอามาให้กินน่ะมันเป็นของไหว้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นมันก็ตัดสินอะไรตัดสินไม่ได้แต่ถ้ารู้ผมไม่โอเค โอ้ไม่โอเค
นั่นแหละครับอันนี้คือเรื่องเกิน
หมายถึงว่ามันจะมีเรื่องอย่างเงี้ย
นี่ครับใช่ครับเป็นเรื่องแบบนี้แต่ผมยังไม่แน่ใจว่าจะเอาน้องที่ส่งเรื่องโรงแรมที่พัทยาหรือเอาเรื่องนี้ขึ้นก่อน แค่นั้นเอง
โอ้โห คือถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงต้องรอฟังเรื่องผมว่าเจ้าของร้านใจร้ายมากนะ <laughs> จริงใจร้ายมากนะอันนี้คือกรรมแล้วนะ
เจ้าของ สุดๆครับใจร้ายมาก
คือกรรมแล้ว นะไอ้รอฟังเรื่องนี้นะอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะไปลงเอยแบบไหน
ใช่ครับ ไม่ดีทั้งคู่ครับ
โอ้โหโอเคโอเคโอเคคุณเอ็มคุณเอ็มขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันแล้วก็
ขอบคุณมากเหมือนกันครับ
ขายของดีๆมีลูกค้าอุดหนุนเยอะๆเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยทุกที่นะครับคุณเอ็ม
ขอบคุณมากเลยครับพี่แจ๊ค
ขอบคุณเช่นเดียวกัน
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์ หอมกรุ่นจากเตา ทุกวัน